สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ FC ครับ สวัสดีครับ <coughs> มาดูเด็กน้อยเด้อ ดูเด็กน้อยอยู่ไกลๆนู่น ดูเด็กน้อยนะครับ คุณตาวันนี้พามาดูเด็กน้อย เด็กน้อยอยู่ไกลๆเลย กินหญ้าอยู่ไกลๆครับผม มะนาว แม่มะนาว เขาเป็นไร เขาเป็นไร เขาเป็นไรของเขา แม่มะนาว ชาย ชายน้อย ชายน้อยออกมากินหญ้า ชาย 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 แม่มะนาวก็อยู่นี่นะครับ วันนี้มาเลี้ยงอยู่นี่ นี่แม่มะนาวครับ เจ้าชายอยู่ห่างแม่มะนาวไม่ได้ ไม่เห็นแม่มะนาวก็ร้องอีก ดูชายน้อยของเรา แล้ว เฮ้ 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 ดูเขาทำ เฮ้ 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 หันหลังใส่ หันหลังใส่ มา มาแล้วมา ชายมานี่ มาเร็ว เร็ว เร็ว มาเร็ว ชายเร็ว มาละ มา มา อ้วน อ้วน ดูแก้มสิ อ้วน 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 อ้วนกินยา ตี ตี อ้วนไอ้ชาย สีดอน้อย ไอ้ชายสีดอน้อย ดูขนายน้อยสิ ขนายน้อยออกแล้วนี่ ขนายน้อยออกแล้วนี่ โอ้ ข้างนี้ก็ออกแล้วนี่ ข้างนี้ก็ออกแล้ว หักไป เพิ่งเกิด เพิ่งเกิดขึ้นอีก ชายเล็ก ชายครับ ชาย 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 อยู่ ดูชาย มาหาแกล้งแต่เรา ดูชายสิ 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 ชายเอ้ยชาย ชายเอ้ยชาย ชายน้อย หญ้าเยอะแยะไม่ไปกิน เห็นเราก็จะมาแกล้งมาหาเรานะ มาหาแต่เรานะนี่ชายเนี่ย หญ้าเยอะแยะไม่ยอมไปกิน ในป่าเยอะแยะ ชายเล็มหญ้าดีจริงๆเนี่ย เล็มหญ้ากินหญ้า ดูชายสิชายน้อย แม่มะนาวเราก็อยู่ข้างๆนะครับผม นี่ชายน้อยของเราอู้กินไม้แล้ว ชายน้อยของเรากินไม้แล้วถึงไม้แล้ว กินไม้ด้วย โอ้ ชาย ชายกินไม้เลยครับผม ชายรู้จะกินไม้ด้วย กินอย่างอร่อยด้วยนะไหมชายเนี่ยดูสิ กิ่งไม้หมดแน่นอนเลย โอ้กินต้นไม้อร่อย แท้บักชาย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ อร่อยนี่แหละ แซ่บครับใช่ ดูชายกินโอ้กินน่าอร่อยแท้ชายอ้วนจำม่ำเลยนะชายของเราเนี่ย กินไม่ขาดปากเลยเวลากินกล้วย กินหญ้าโอ้ยกินมีแต่คำใหญ่ๆนะครับผม สมบูรณ์อ้วนตุ้ยนุ้ยปุ๊กๆเลย นะครับแม่แม่ FC ครับ ดูลูกชายของเรานะครับนี่ คุณแม่มะนาวเราก็ยืนอยู่ใกล้ๆถ้าอยู่ไกลไม่ได้ อยู่ไกลก็ไม่ยอมกินหญ้านะครับ สำหรับชายนะครับ ถ้าอยู่ไกลแม่มะนาวก็ไม่ยอมกินหญ้ากัน ต้องอยู่ใกล้ๆเขา นี่แหละครับ ครับผมฝากแม่ๆนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ทายถุงทองของเราครับ สวัสดีครับแม่แม่ FC ครับผมสวัสดีนะครับ